ธกสพร้อมโอนเงินประกันรายได้ชาวนางวด สามถึงห้า จังหวัดไหนบ้างรอรับเงินเข้าบัญชี สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะไปติดตามในส่วนของประกันรายได้เกษตรกร เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ธกสมีความพร้อมที่จะโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นับตั้งแต่งวดที่ สามถึงห้า ในสัปดาห์หน้าค่ะ และต่อเนื่องจนครบกว่า สามสิบ งวดในสิ้นปีนี้ หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบวงเงินตามโครงการจำนวน เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท เป้าหมาย สอง ล้านตัน ในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ วงเงินดังกล่าวเมื่อรวมกับการจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วนะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จ่ายไปแล้ว หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท รวมเป็นใช้เงินสำหรับประกันรายได้ แปดจุดเก้า หมื่นล้านบาทค่ะ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีจะต้องเห็นชอบการขยายเพดาน การชำระหนี้คืนแบงก์รัฐจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตามพรบวินัยการเงินคลัง ซึ่งจะทำให้ธกสสามารถสำรองเงินจ่ายในโครงการประกันรายได้พืชผลเกษตรดังกล่าวได้ค่ะ สำหรับการชดเชยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ธกสจะเริ่มโอนเงินให้ชาวนา สามถึงห้า งวดจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด งวด เริ่มในสัปดาห์หน้า ข้าวหอมมะลิราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน หากราคารับซื้อ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ชาวนาจะรับส่วนต่าง สองพัน บาทต่อตันค่ะ โดยคณะอนุกรรมการจากหลายหน่วยงานจะประกาศราคารับซื้ออ้างอิง ทุกสัปดาห์ในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับราคาประกันรายได้ เพื่อชดเชยส่วนต่างให้เกษตรกร ยอมรับเกือบทุกชนิด ราคาต่ำกว่าเพดานประกันรายได้ โดยราคาประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ห้า ชนิดนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันค่ะ และสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ประกันราคาอยู่ที่ แปดจุดห้า บาทต่อกิโลกรัม ประกาศเป็นรายเดือนเหมือนกับมันสำปะหลัง สองจุดห้า บาทต่อกิโลกรัม และหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินประกันรายได้นะคะ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แจ้งรายชื่อประเภทปลูกข้าวช่วงเวลาวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว และราคาส่วนต่างต้องชดเชยตามพื้นที่ทั้งหมด เพื่อคำนวณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ต้องชดเชยแต่ต้องไม่เกินปริมาณกำหนดไว้ ทั้งนี้นะคะเพื่อส่งให้ธกสใช้เป็นข้อมูลในการจ่ายเงิน จากนั้นธกสจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งในพื้นที่ให้เกษตรกรรับทราบค่ะ โดยขอย้ำไว้นะคะว่าเกษตรกรดูแลความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งเจือปนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำมาร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว เพื่อรับเงินค่าเก็บรักษาข้าวในยุ้งฉาง โดยรัฐบาลดูแลค่าเก็บรักษาเมื่อข้าวไม่ออกสู่ตลาดจำนวนมากพร้อมกัน ราคาจะขยับขึ้นเพื่อช่วยเหลือรัฐทางอ้อม จากนั้นธกสจะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชี พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรง ภายใน สาม วัน นับจากวันที่ได้รับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบนะคะ จากคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ